คลิปนี้ก็จะมาวาดรูปนางเงือกตัวน้อยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ในรูปแบบน่ารักน่ารักในสไตล์ของผมที่ผมวาดทุกทีทุกทีนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ แล้วสนใจที่จะดูต่อ แล้วก็ยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมรบกวนครับ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็วาดรูปวงกลม ใหญ่ๆพอประมาณนะครับ แล้วก็แบ่งสัดส่วนเป็นสี่ส่วนนะครับ มันก็จะกินพื้นที่ไปทางด้านซ้าย ต่อมานะครับ จากจุดที่แบ่งเอาไว้นะครับ เส้นแนวนอนนะครับ ลากเส้นตรงลงมาครับ แล้วก็หักโค้งขึ้นไปนะครับ ลากให้มัน curve กันนะครับ กับเส้นวงกลมที่เราล่างไว้นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็ได้เค้าโครงใบหน้าของเจ้านางเงือกแล้วนะครับผม ต่อมาครับก็ลากเส้นตรงลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ จากด้านล่างวงกลมนะครับ เส้นคู่ นั่นก็คือคอของเขา แล้วก็ลากเส้นแนวนอนลงมาครับ เราล่างตัวก่อนนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แนวตั้ง แล้วก็แบ่งสัดส่วนนะครับ เป็นสามส่วนแนวนอนนะครับ แล้วก็ลากเส้นกึ่งกลางลงมา มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหกช่องนะครับผม ต่อมาครับ เรามาวาดในส่วนของหางให้เขานะครับ ผมขอแบ่งสัดส่วนคร่าวๆโดยการที่ลากเส้นแนวนอนก่อนนะครับ กะพอประมาณ แล้วก็ลากเส้นเฉียงลงมาครับ เราก็จะได้เอวของเขาแล้ว แล้วก็หัก เส้นลงมาครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับเขากำลังนั่งพับเพียบอยู่นะครับ ต่อมาครับวาดหางให้เขานะครับ วาดคีบหางให้เขานะครับ วาดเส้นโค้งนะครับ เป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับ ถ้าดูรวมๆนะครับ จากปลายครับ วาดเส้นโค้งย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับผม ให้มาอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็โค้งอีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆเหมือนใบไม้สองใบซ้อนกันนะครับ เสร็จนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาวาดเปลือกหอยตรงหน้าอกให้เขานะครับ ลากเส้นให้มันเป็นรูปแบบของขอเน้นเส้นก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ลากเป็นรูปหน้าอกให้เขาก่อนนะครับผม วาดเปลือกหอยให้เขาครับ ตรงหน้าอกเขานะครับ อันนี้น่าจะวาดง่ายหน่อยนะครับผมตรงเปลือกหอยของเขานะครับ ที่แปะอยู่ตรงหน้าอกเขา พอวาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา วาดแขนให้เขากันนะครับ จากตรงคอเขานะครับ วาดเส้นเฉียงขึ้นไปหน่อยนั่นคือหัวไหล่เขา เสร็จแล้วก็ลากเส้นลงมายาวๆครับเฉียงๆนะครับ เป็นเส้นคู่ขนานนะครับ เสร็จแล้วเราก็วาดมือให้เขา ประมาณนี้ แล้วก็ค่อยๆเติมนิ้วให้เขานะครับ แล้วก็วาดกำไลให้เขานะครับ วงกลมเล็กๆ เป็นกำไลมุกนะครับ เสร็จแขนอีกข้างหนึ่งก็เช่นกันครับ ลากเส้นเฉียงลงมานะครับ แล้วก็หักเข้าไปอีกทีนึง ปั๊บ แล้วก็วาดกำไลให้เขานะครับ วงกลมเล็กๆหลายๆวงนะครับ แล้วก็ล่างมือให้เขาเป็นเริ่มเป็นนิ้วโป้งนะครับ ในส่วนนิ้วทั้งสี่นิ้วนะครับ ให้ลากฟอร์มเขาก่อนนะครับ แล้วค่อยเติมนิ้วให้เขา ตามนี้ครับ ในส่วนของมืออาจจะวาดยากหน่อยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาวาดลูกตาให้เขานะครับ วาดเส้นวงรีนะครับ แนวตั้งนะครับ สองวงวงใหญ่ๆนะครับ กะพอประมาณนะครับผม ต่อมาครับวาดจมูกให้เขาครับหน่อยหนึ่ง แล้วก็วาดปากให้เขา กำลังยิ้มแบบอ้าปากนะครับผม แล้วก็ถมดำตรงตาหน่อยหนึ่งครับ วาดคิ้วให้เขาหน่อยครับ เราก็มาวาดผมให้เขากันนะครับ ลากเส้นโค้งตัว S นะครับ ลงมา โอเคประมาณนี้ ผมก็จะโค้งๆประมาณนี้นะครับผม ลองวาดตามนะครับ วาดรูปผมให้เขานะครับ ก็ลากเส้นโค้งลงมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตวัด ขึ้นไปประมาณนี้อาจจะยากหน่อยนะครับผมในส่วนของผม แล้วเรา มันดูโล้นๆนะครับเดี๋ยวผมวาดปลาให้เขาสักตัวหนึ่งนะครับผม วาดเส้นวงรีเฉียงๆนะครับวาดเป็นฟอร์มไว้ เสร็จจากด้านบนนะครับแล้วก็ตัดโค้งเข้าไปแล้วก็วาด ประมาณนี้ให้มันดูเป็นปากนะครับแล้วก็วาดลูกตาให้เขาอีกทีหนึ่งครับ วาดเหงือกให้เขา แล้วก็วาดครีบตรงเหงือกนะครับวาดครีบหลังให้เขาครับ วาดครีบหางให้เขาอีกทีหนึ่ง เติมเกล็ดหน่อยนึง แล้วก็ใส่ครีบตรงท้องให้เขานะครับ เสร็จต่อมาครับก็เหลือตรงหางเขานะครับจากตรงเอวนะครับวาดเป็นเส้นตัว วี นะครับผมแล้วก็เติมเกล็ดให้เขาครับ แล้วก็ใส่ texture ตรงหางให้เขาอีกทีหนึ่ง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้านางเงือกก็ตัดเส้นด้วยปากกา marker หรือเมจิหรือว่าปิกมาสีดำนะครับ ก็ตัดเส้นด้วยปากกาเบอร์เล็กก่อนแล้วก็ค่อยๆเน้น ด้วยปากกาเบอร์ใหญ่นะครับผมแล้วก็ลบยางลบแล้วก็ระบายสีตามใจชอบครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับ mermaid หรือเจ้านางเงือกที่ผมวาดให้ดูนะครับสำหรับคนที่วาดตามนะครับก็หวังว่าจะวาดตามกันได้นะครับผมถ้าวาดตามไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยกันนะครับย้อนกลับไปดูหลายๆรอบนะครับวาดซ้ำๆวาดบ่อยๆนะครับผมเชื่อว่าจะได้แน่นอนถ้าเพื่อนๆมีความพยายามนะครับและเพื่อนๆคนที่ดูกันแบบเพลินๆนะครับก็หวังว่าคงจะมีความสุขความสนุกที่สิ่งที่ผมวาดให้ดูนะครับก็อยากให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ happy happy กันนะครับผมไม่ซีเรียสไม่เครียดกันมากมายแล้วคลิปหน้าผมจะมาวาดรูปอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมครับกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ